สวัสดีครับสำหรับวันนี้เรามาชมสวนดอกไม้คุณนายตื่นสายกันนะครับสำหรับช่วงโควิดนี้ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับส่วนผมเองก็ไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้อยู่แต่ในสวนครับเพราะว่าโควิดก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะอยู่ดีปลอดภัยนะครับ ก็นี่ครับผมให้ดูครับว่าดอกไม้นะครับคุณนายตื่นสายหรือทูโทนนะครับสีทูโทนเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ครับในช่วงเวลาที่เขาไม่บานนะครับสวยไหมครับถ้าเราไปปลูกแล้วครับดอกจะแน่นแบบนี้ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ สวยงามมากจริงๆครับแล้วก็มีหลายสีนะครับนี่ครับทูโทนแบบนี้เรามี10กว่าสีนะครับและวิธีการทำให้มันแน่นแบบนี้ครับก็ง่ายครับเราก็ให้น้ำให้ถึงครับแต่ถ้าหากน้ำเยอะเกินไปมันก็ยุบตายนะครับดูที่ว่าให้แบบว่ามันอวบน้ำนะพอดิบพอดีครับแค่ว่าเห็นแล้วต้นมันอวบนะครับเราก็ให้น้ำแบบพรมๆเอานะครับแต่ถ้าหากว่าน้ำเยอะเกินไปครับเขาจะยุบตายแต่ตรงนี้ครับการันตีได้เลยครับว่าดอกงามแบบนี้ครับแค่คุณนั้นเลี้ยงดูถูกวิธีนะครับตอนนี้เขายังไม่บานนะครับเป็นช่วงเช้าตอนที่ผมถ่าย นะเขาก็เลยหุบอยู่แบบนี้ครับรอให้แดดออกครับ ดอกไม้ชนิดนี้เขาชอบแดดครับถ้าแดดออกหรือว่าปลูกกลางแดดกลางแจ้งเนี่ยนะครับเขาก็ยิ่งแตกดอกสะพรั่งเลยครับดอกแรกนะครับถ้าดอกนี้หมดไปครับเขาจะออกดอกใหม่มานะครับช่อกิ่งหนึ่งนะครับเขาจะออกได้3รอบหรือใครนะครับที่เห็นกิ่งของคุณนั้นดอกออกสะพรั่งพอใจแล้วครับคราวนี้เราก็เด็ดกิ่งพันธุ์นั้นครับไปเสียบตรงอื่นต่อได้เลยนะครับขยายกิ่งพันธุ์ได้เลยนะครับแล้วนี่ครับเห็นไหมครับว่าดอกเขาแน่นจริงๆครับผมให้ดูครับว่าดอกเขาแน่นแบบนี้ครับใครๆก็ทำได้นะครับนี่ครับเป็นสีเหลืองนะครับก็สวยไปอีกแบบนะครับในช่วงที่เขายังไม่บานนะครับนี่ผมก็รอเขาจะบานนะครับแต่ยังไม่บานก็เลยว่าตอนนี้ครับให้ถ่ายมาดูก่อนนะครับว่าช่วงที่ไม่บานนะครับเป็นอย่างไรนะครับนี่แดดยังไม่ออกเราก็เลยถ่ายให้ดูแบบนี้ครับบางคนนะครับปลูกสลับสีหรือปลูกปนกันนะครับโอ้โหมันอลันตาอลังการนะครับละลานตาไปหมดเลยนะครับคุณแม่คนไหนที่สนใจนะครับหรือว่าใครนะครับหลายท่านนั้นถามมาเอ้านายหัวจริงไหมนี่กิโลละ100จริงนะครับจริงนะครับหลายคนนี่โทรมา confirm ว่าใช่ไหมกิโลละ100ใช่นะครับแล้วเราก็มีค่าส่งนะครับเริ่มต้น50 บาทนะครับ 1-2 กิโลนะแล้วเราก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับบางคนนั้นไม่สะดวกโอนนะครับใครที่ไม่สะดวกโอนก็ นะเก็บปลายทางได้นะครับโทรตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับแหมพูดไปพูดมาจะเน้นขายของนะครับไม่ใช่นะครับนี่แค่มาทักทายแล้วก็พูดคุยนะครับอยากให้ดูว่าทุกคนก็สามารถปลูกดอกไม้แบบนี้ได้ขนาดนายหัวนะครับเป็นผู้ชายนะครับก็ยังปลูกแบบนี้ได้นะครับแล้วคุณแม่ๆนะครับหรือว่าพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้ปลูกแบบนี้ครับปลูกได้แน่นอนนะครับก็ตามที่ผมลงคลิปไปนะครับเพราะว่าลองผิดอ่ะผมลองมาแล้วนะครับอยากให้ทุกคนนั้นได้ลองถูกนะครับก็เลยทำคลิปแบบนี้ให้ดูนะครับแล้วนี่ครับมันเริ่มบานแล้วครับเนี่ย เพราะเมื่อกี้นี่พักไปหน่อยนึงนะครับก็มีบางช่วงมันเริ่มบานฮะแดดเริ่มออกเนี่ยเพราะเขาชอบแดดนะครับถ้าในร่มนะครับเราต้องใช้ปุ๋ยช่วยนะครับถ้าเรามีปุ๋ยก็ปุ๋ยช่วยได้เลยนะครับแดดลำไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับบางคนบอกปลูกใต้ต้นไม้ได้ไหมโดนเงาบ้านอย่างนี้มันจะมีดอกไหมได้นะครับแค่ให้เรานั้น เรื่องปุ๋ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเราปลูกในร่มนะถ้าในร่มเนี่ยก็คือเอาปุ๋ยนะครับที่บำรุงดอกเนี่ยมาช่วยเขาเขาจะบานได้แล้วก็ดอกก็ใหญ่ได้อย่างนี้เนี่ยรับรองครับว่าทุกคนได้ดอกไม้ที่สวยแบบนี้แน่นอนครับเห็นไหมครับว่านี่ครับหลายๆสีอย่างนี้ครับถ้าอยู่รวมกันนะครับมันสวยจริงๆผมบางทีนะครับไม่รู้จะเลือกแบบไหนให้ดีๆให้จริงๆครับเพราะว่ามันสวยไปหมดนะฮะมันสวยไปหมดแล้วกิ่งของเรานะครับการันตีนะครับว่าถึงอย่างไรนะครับเชื่อเลยครับว่าใครซื้อคุณนายตื่นสายไปนะครับไม่ต้องสนใจกิ่งพันธุ์ครับไปปักครับรับรองครับการันตี7วันแตกนะครับของเราเนี่ยถ้าหากว่าคุณปลูกไปแล้ว7วันเนี่ย แล้วมันไม่แตกกิ่งเนี่ย ผมยินดีส่งใหม่ให้ฟรีเลยนะครับการันตีให้ขนาดนี้เลยครับเพราะว่าของเราเนี่ย confirm ครับว่ากิ่งแตกออกจริงๆครับนะไปถึงครับผมขออย่างเดียวนะครับว่าต้องตัดดอกออกนะถ้าคุณไม่ตัดออกเนี่ยกิ่งมันจะแตกช้านะครับนี่ขออนุญาตทำเป็นแนวตั้งนิดนึงนะครับหลายคนนั้นอยากเห็นตอนที่มันบานนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับแล้วลองคิดดูว่าหน้าบ้านเรานะครับถ้าปลูกแบบนี้ครับตลอดแนวนะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งครับบางคนไปปลูกในล้อรถนะครับในล้อรถนี่เป็นเรื่องดีนะครับการที่ปลูกในล้อรถเนื่องจากว่าการคุมน้ำมันได้ง่ายครับเพราะอะไรครับเวลาเราปลูกล้อรถกับในดินเนี่ยต่างกันนะครับในล้อรถเนี่ยน้ำเนี่ยแสดงว่าน้ำไม่เยอะครับถึงเราละเลงอย่างไรครับมันก็ระเหยหรือว่าซึมไปข้างล่างหมดครับแต่ถ้าเราปลูกลงดินในแปลงเลยเนี่ยอย่างนี้ครับเราก็ให้น้ำน้อยกว่าในล้อรถนะครับใครปลูกในล้อรถเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่บางคนบอกเอาไปปลูกในล้อรถได้ไหมนะครับผมก็เห็นแล้วว่าโอ้ในล้อรถเนี่ยดีครับดีดีดีนะครับก็แนะนำเลยครับว่าดีมากนะครับก็ใครที่สนใจนะครับกิโลละ100นะครับ ฝากกดถูกใจนายหัวด้วยนะครับถ้าหากว่าใครเห็นแล้วชอบนะครับถูกใจด้วยแล้วก็มีอะไรก็โทรมาปรึกษาตามเบอร์นี้ได้เลยครับขอคำปรึกษาได้วันนี้ขอบคุณครับ